ถ้าพูดถึงโลกการเงินในยุคนี้เนี่ย มีเครื่องมือตัวหนึ่งครับที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนเกมการวิเคราะห์ไปเลย นั่นก็คือ TradingView ครับผม คำถามคือจากโปรแกรมดูกราฟที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันกลายมาเป็นศูนย์กลางที่เทรดเดอร์หลายสิบล้านคนทั่วโลกต้องใช้ คือขาดไม่ได้เลย ได้ยังไง วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่า TradingView เขาสุดยอดขนาดไหนเนี่ย เรามาย้อนอดีตกันแป๊บหนึ่งดีกว่า ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ โลกที่การวิเคราะห์กราฟมันเป็นอะไรที่แบบ ยุ่งยากมากแล้วก็เข้าถึงยากสุดๆ มันคือปัญหาใหญ่เลยนะที่รอให้ใครสักคนเนี่ยเข้ามาแก้ คือในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ใช่นักลงทุนสถาบันนะ การจะเข้าถึงเครื่องมือวิเคราะห์ดีๆ นี่ ลืมไปได้เลย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะอะไร ก็ต้องไปเจอกับ terminal อย่าง Bloomberg ที่ค่าใช้จ่าย โอ้โห ปีหนึ่งหลายแสนบาท หรือถ้าไม่ใช่อันนั้นก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่หน้าตามันแบบเหมือนหลุดมาจากยุค เก้าสิบ เลย อย่าง MetaTrader ครับ คือพูดง่ายๆว่าข้อมูลดีๆ เนี่ย มันถูกเก็บไว้ในวงแคบๆ เท่านั้นเอง และตรงนี้แหละครับ คือจุดที่ TradingView ก้าวเข้ามา แล้วก็ปฏิวัติวงการไปเลย แล้วเขาทลายกำแพงที่ว่านี้ลงได้ยังไง อ่ะ เรามาดูกันทีละส่วนเลยครับ หัวใจหลักของ TradingView เลยนะ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Supercharts ครับ ความเจ๋งของมันก็คือเทคโนโลยีเบื้องหลังที่ใช้ เอช ที เอ็ม แอล ห้า นี่แหละ มันทำให้กราฟทุกอย่างเนี่ยทำงานได้เร็วมาก แล้วก็ลื่นไหลสุดๆ บนเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยทันที ไม่ต้องมานั่งลงโปรแกรมให้วุ่นวาย จะเปิดจากคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือมือถือก็ได้หมดเลย สะดวกมาก และที่สำคัญคือ ไม่ว่าจะเป็นนักเทรดสายไหนนะ TradingView เนี่ยเขารวบรวมข้อมูลตลาดจากทั่วทุกมุมโลกมาไว้ในที่เดียวเลยครับ ตั้งแต่หุ้นไทย หุ้นเทศ ไปจนถึงคริปโต Forex หรือทองคำคือมันกลายเป็นศูนย์กลางที่นักลงทุนสามารถวิเคราะห์สินทรัพย์ได้ทุกอย่าง จบในที่เดียวไม่ต้องสลับโปรแกรมไปไปมามาให้ปวดหัวเลย พอใช้งานง่ายแล้วก็ครอบคลุมขนาดนี้ ผลก็คือ TradingView เติบโตแบบก้าวกระโดดเลยครับ จนมีผู้ใช้งานมากกว่า ห้าสิบ ล้านคนต่อเดือน ฟังไม่ผิดครับ ห้าสิบ ล้านคน ตัวเลขนี้มันมหาศาลมากนะ จนทำให้ TradingView เนี่ยกลายเป็นหนึ่งในเว็บไซต์ที่มีคนเข้าชมมากที่สุดในโลกไปแล้ว ซึ่งมันก็บอกได้ชัดเลยว่าเขาได้รับการยอมรับในระดับโลกจริง ๆ เอาล่ะ ทีนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วทำไม TradingView ถึงสำเร็จได้ขนาดนี้ล่ะคำตอบมันไม่ได้อยู่ที่แค่กราฟสวยๆ หรือข้อมูลที่ครบครันเท่านั้นนะครับ แต่มันมีเคล็ดลับสำคัญที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังอีก ในโลกธุรกิจเนี่ยมันจะมีคำหนึ่งครับเรียกว่า economic moat หรือถ้าแปลตรงๆก็คือคูเมืองทางธุรกิจ มันหมายถึงความได้เปรียบที่ทำให้คู่แข่งเนี่ยเข้ามาตีตลาดเราได้ยากมากๆ เหมือนมีคูเมืองป้องกันเอาไว้ และ TradingView ก็ได้สร้างคูเมืองที่แข็งแกร่งสุดๆ ขึ้นมาเหมือนกัน แล้วอิฐก้อนสำคัญที่ใช้สร้างคูเมืองที่ว่านี้ขึ้นมา ก็คือ Pine Script นี่แหละครับ มันคือภาษาโปรแกรมที่ TradingView พัฒนาขึ้นมาเองเลยนะ เพื่อเปิดโอกาสให้เทรดเดอร์ทุกคน ย้ำว่าทุกคนเลยสามารถสร้าง indicator หรือว่ากลยุทธ์การเทรดในแบบฉบับของตัวเองขึ้นมาได้ แล้วผลลัพธ์ที่ได้น่ะล่ะครับ มันน่าทึ่งมาก เพราะว่าชุมชนผู้ใช้ทั่วโลกเนี่ยได้ช่วยกันสร้างแล้วก็แบ่งปันสคริปต์พวกเนี้ยมากกว่า หนึ่งแสน รายการ โอ้โห มันเลยทำให้ TradingView กลายเป็นเหมือนคลังแสงเครื่องมือและกลยุทธ์ขนาดมหึมา ที่บอกเลยว่าไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ง่าย ๆ แน่นอน
จุดนี้สำคัญมากครับ เพราะผู้ใช้งานเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแค่ผู้บริโภคที่เข้ามาใช้เครื่องมือเฉยๆ แต่เขาได้กลายมาเป็นผู้สร้างสรรค์ที่ช่วยกันต่อยอดให้แพลตฟอร์มมันดีขึ้นเรื่อยๆ พลังของเครือข่ายตรงนี้แหละครับที่ทำให้แพลตฟอร์มมีชีวิตชีวา แล้วก็เติบโตอยู่ตลอดเวลา นี่คือความได้เปรียบขั้นสุดที่ทำให้คู่แข่งตามไม่ทันจริง ๆ
โอเค พอมีผู้ใช้งานมหาศาล แถมยังมีคูเมืองที่แข็งแกร่งแล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้ว TradingView เขาทำเงินจากสิ่งเหล่านี้ได้ยังไง เรามาดูกันครับว่ากลยุทธ์ทางการเงินที่ทำให้บริษัทนี้มีมูลค่ามหาศาลเนี่ยมันเป็นยังไง
จริง ๆ แล้ว TradingView เนี่ยเขามีกลไกทำรายได้หลัก ๆ อยู่ สาม ทางด้วยกันครับ ทางแรกเลยก็คือ บี ทู ซี หรือก็คือการเก็บค่าสมาชิกจากผู้ใช้งานรายย่อยที่อยากได้ฟีเจอร์แบบโปรโปร ทางที่ สอง คือ บี ทู บี ครับ เป็นการขาย Library Graph ของตัวเองเนี่ยให้กับพวกเว็บไซต์การเงินหรือโบรกเกอร์อื่น ๆ เอาไปใช้ และทางสุดท้ายก็คือการเชื่อมต่อกับโบรกเกอร์โดยตรงเลยทำให้ผู้ใช้สามารถส่งคำสั่งซื้อขายจากหน้าจอ TradingView ได้เลย ซึ่งเขาก็จะได้ค่าธรรมเนียมจากตรงนี้ด้วย
พอมีโมเดลธุรกิจที่แข็งแกร่งแบบนี้มันก็ดึงดูดนักลงทุนระดับโลกให้เข้ามาเรื่อย ๆ เลยครับ ถ้าเราดูไทม์ไลน์นะ จะเห็นเลยว่ามูลค่าการระดมทุนในแต่ละรอบเนี่ยมันโตแบบก้าวกระโดดจริง ๆ โดยเฉพาะรอบล่าสุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยระดมทุนไปได้เกือบ สามร้อย ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว และการระดมทุนครั้งใหญ่นี่แหละครับ ที่ผลักดันให้มูลค่าบริษัทของ TradingView พุ่งทะยานไปสู่ระดับ สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งแสนล้านบาท เป็นการตอกย้ำสถานะการเป็นยูนิคอร์นในวงการฟินเทคอย่างได้เต็มภาคภูมิเลยครับ
พอสำเร็จมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยก้าวต่อไปที่หลายคนจับตามองก็หนีไม่พ้นการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ หรือ IPO นั่นเอง เราลองมาวิเคราะห์กันหน่อยดีกว่าว่า ตอนนี้บริษัทมีความพร้อมแค่ไหน
ถ้าเราลองเอาไปเทียบกับคู่แข่งในตลาดนะ จะเห็นเลยว่า TradingView วางตำแหน่งตัวเองได้ฉลาดมากครับ คือไม่ได้แพงแล้วก็ซับซ้อนเหมือนเครื่องมือสำหรับสถาบันอย่าง Bloomberg แต่ในขณะเดียวกันก็ทันสมัยกว่า แล้วก็มีชุมชนที่แข็งแกร่งกว่าซอฟต์แวร์สำหรับรายย่อยอย่าง MetaTrader แบบเทียบไม่ติดเลย และตอนนี้มันก็มีสัญญาณชัดเจนหลายอย่างเลยนะครับ ที่บอกว่าเขากำลังเตรียมตัวเข้าตลาดหุ้นอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นการตั้ง ซี อี โอ คนใหม่ที่มีประสบการณ์ด้าน IPO มาโดยตรง รายได้ที่โตวันโตคืน รวมไปถึงการปรับโครงสร้างภายในให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลด้วย นักวิเคราะห์หลายคนเลยคาดการณ์กันว่า เราอาจจะได้เห็น TradingView เข้าตลาดหุ้นในภายในปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็เป็นได้ แต่แน่นอนครับว่าเส้นทางข้างหน้ามันก็มีความท้าทายอยู่ ความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดเลยก็คือต้นทุนค่าข้อมูลเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆ ตามความนิยมของแพลตฟอร์ม แต่ในอีกมุมหนึ่งโอกาสครั้งใหญ่ก็รออยู่เหมือนกันนั่นก็คือการนำ เอ ไอ ที่เขาพัฒนาขึ้นมาชื่อว่า Cortex เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ ซึ่งอันนี้แหละครับที่อาจจะกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมในอนาคตเลย มีอีกอย่างที่น่าสนใจมากครับ ก็คือฐานผู้ใช้ของเขาที่กระจายตัวอยู่ทั่วโลกจริง ๆ ถ้าดูจากข้อมูลจะเห็นเลยว่าตลาดเกิดใหม่ โดยเฉพาะที่อินเดียเนี่ยมีสัดส่วนที่ใหญ่มาก ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการเติบโตในภูมิภาคอื่น ๆ ได้อีกมหาศาลเลย
ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่า เครื่องมือดูกราฟที่ดูธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันสามารถเติบโตจนกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับอุตสาหกรรมการเงินในยุคใหม่ได้ยังไง โดยมีพลังของชุมชนเป็นหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนความสำเร็จทั้งหมดนี้ครับ
เรื่องราวของ TradingView เนี่ยมันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามนะครับว่า ถ้าเครื่องมือแค่ชิ้นเดียวสามารถกลายมาเป็นระบบนิเวศที่ขาดไม่ได้ขนาดนี้ แล้วพรมแดนต่อไปของนวัตกรรมทางการเงินล่ะ มันคืออะไร นี่เป็นคำถามที่น่าคิดและเราทุกคนก็ต้องจับตาดูกันต่อไปครับ